ครั้งหนึ่งกับการเดินทางไปดูไบ ด้วยเครื่องบิน Emirates Air นะครับ เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่มาก เราจะดูว่าการเตรียมตัวของ Air Hostess นะครับบนเครื่องบินนะครับที่จะก่อนจะขึ้นเครื่องนะครับ เขาได้ซักซ้อมทำความเข้าใจนะครับ เพื่อดูรายละเอียดว่า เขาจะบริการยังไงนะครับ ตอนนี้เครื่องบินก็มาจอดเทียบท่านะครับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เครื่องใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีการโหลดสิ่งของขึ้นเครื่องนะครับ เครื่อง Airbus 380 เนี่ยเป็นเครื่องที่จุผู้โดยสาร 500 กว่าที่นั่งนะครับ มันต้องเตรียมสิ่งของนะที่ไปบริการบนเครื่องเนี่ยเยอะมากนะครับ ผู้โดยสารตอนนี้ก็เริ่มมา รอที่เกตนะครับ เพื่อรอจะโหลดขึ้นเครื่องต่อไปนะครับ เครื่อง Airbus A380 นะครับ ผมก็ เดินทางมาหลายเที่ยวนะครับ เวลาเราไปดูไบต้องใช้เครื่องขนาดนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะจุคนได้เยอะนะครับ ตอนนี้ ผู้โดยสารนะชั้นประหยัดครับ ก็จะแยกกันกับชั้นพิเศษนะครับ แล้วมันก็อยู่คนละชั้นกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยฝรั่งนะหรือว่าคนต่างชาติจากยุโรป ก็จะไปต่อเครื่องที่ดูไบนะเพื่อจะไป ในประเทศของตัวเองนะเพราะสะดวกนะครับ นี่ก็เข้าไปในห้องโดยสารนะก็จะมีแบ่งเป็นโซนนะครับโซน A โซน B โซน C นะครับ แต่ละแถวเนี่ยมี 10 ที่นั่งนะครับใหญ่มากนะ ตอนนี้เครื่องก็ take off นะ เครื่องขนาดใหญ่เวลา take off นี่บอกได้เลยว่าหนักใจนะครับ แต่มันก็ขึ้นได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาสักพักเนี่ยนะเครื่องก็เริ่มขึ้นนะ นี่ นะก็ take off นะ เครื่องขึ้นละขึ้นละครับ ดูเวลาเครื่องขึ้นเราก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะเครื่องขนาดใหญ่นะครับ กว่าที่เขาจะ take off ลอยขึ้นเหมือนอากาศได้เนี่ยก็ เอาใจกันสุดๆนะครับ แต่ก็ขึ้นได้โดยสวัสดิภาพนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลังไต่ระดับขึ้นไปนะครับ เราก็จะมองเห็น ข้างล่างนะครับของบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ การบินก็ทิศทางเนี่ยจะไปทางทิศตะวันตกนะครับ ผ่าน ประเทศ พม่านะออกทะเลนะครับ ตอนนี้ก็ไต่ระดับ อยู่ในระดับที่สูงนะครับ แล้วก็พอบินไต่ระดับได้นะครับ แอร์โฮสเตสก็จะมาเสิร์ฟนะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟ เครื่องดื่มนะฮะให้กับผู้โดยสารนะครับผู้โดยสารก็จะนั่ง กันก็จะดูวิดีโอนะครับคุยกันนะครับเครื่องมันใหญ่มากนะครับเหมือนกับบ้านหลังหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็มาเสิร์ฟ นะครับ ก็ โซน ที่เป็นคนไทยก็เสิร์ฟโดยแอร์โฮสเตสที่เป็นชาวไทยนะครับ แล้วก็มาเสิร์ฟอาหารนะครับ วันนี้เครื่องบินก็บินอยู่ในระดับนั้นบินไปดูไบ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ7 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ บินไปสักพักนะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับแต่ว่าก็ มี อำนวยความสะดวกให้นะครับ เราก็แอบ ดูไปทางนอกหน้าต่างนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้าเขต ของอาหรับนะครับจะเห็นได้ว่ามัน จะเป็นเขตโซนที่ไม่มีป่าไม้นะครับ แต่จะมีพื้นสี น้ำตาลสีขาวนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่ คาบสมุทรอาหรับนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นประเทศอะไรนะครับ แต่จะเห็นชัดเจนว่าเป็นพื้นทะเลทรายนะครับ เป็นเมืองชายฝั่งนะครับไม่รู้ว่าเมืองอะไรเหมือนกันนะครับ ก็นั่งมองไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็น แนวของแต่ละเมืองนะครับ ซึ่งอยู่บนทะเลทรายนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ซาอุดิอาระเบียนะครับ เมืองค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ดูไบอยู่ คนละฝั่งนะครับกับ ประเทศอิหร่านนะครับ อยู่ คาบสมุทรอาหรับนี่ก็จะเป็น เข้าไปทาง UAE นะครับ เราจะเห็นเมืองต่างๆนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ตอนนี้ก็เข้าโซนที่เป็นทะเลทรายชัดเจนนะครับ เราจะเห็น พื้นสีแดงนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปสู่ เมืองที่มีการจัดระเบียบมีถนน เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นเมืองอะไรแต่ว่า ถ้าดูโครงสร้างของเมืองก็คือเป็นเมืองที่ พัฒนานะครับตอนนี้ก็เครื่องบินก็ลดระดับลงมาแล้วนะครับ เพื่อจะ ลงที่สนามบินดูไบนะครับ แต่ในนี้บริเวณนอกเมืองนะครับลดระดับลงมานะครับ ก็ สักพักนึงเราจะใกล้จะถึง สนามบินดูไบนะครับ เราก็จะเห็นทัศนียภาพนะของเมืองที่ผ่านมานะครับที่อยู่นอกๆเมืองนะครับ ก็จะเป็นเมือง เอกเมืองโทมาอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็มีต้นไม้นะมีหมู่บ้านนะครับ ก็ ประดับด้วย ถนนนะครับหนทางหมู่บ้าน ตอนนี้เราก็ลดระดับลงนะครับ เข้าเขตเดียวแล้วก็จะถึงสนามบินดูไบนะครับ สนามบินดูไบเป็นสนามบินที่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเวลา ลงนี่ก็ ต้อง สับรางนะครับเครื่องบินมันเยอะนะครับ มันก็ต้องอาศัยจังหวะบางครั้งก็ต้องบินวนนะครับ เพื่อ ให้ได้รับอนุญาตจะได้ลงได้นะครับ นี่ก็ ลดระดับลงมานะเรื่อยๆลงมาลงมานะครับ เข้าสู่ผ่านไฮเวย์นะครับแล้วก็สู่เขตสนามบิน ดูไบนะครับนะครับก็เหมือนคล้ายๆสุวรรณภูมิครับ แล้วก็ผ่าน เส้นทางขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่สนามบินละก็จะเห็นเครื่องบินจอด มีรันเวย์เครื่องบินนะครับ ตอนนี้เครื่องบินก็ใกล้จะแตะพื้นแล้วครับ พื้นไอ้เครื่องบินขนาดใหญ่เวลาไปลงนะครับโอ้นะครับเหมือนรถ10 ล้อลงนะครับ
เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่านค่ะขณะนี้เราได้เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติสุวรรณ
ใหญ่มากนะครับเราจะเห็น อาคารสนามบินดูไบนะครับมันก็คล้ายๆสุวรรณภูมินะครับ
ขออภัยค่ะ ขณะนี้เราได้เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติดูไบ
แต่มันใหญ่กว่านะครับมันมี
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลายโซนนะครับหลายโซน
และเวลาท้องถิ่นในขณะนี้เป็นเวลา 13 นาฬิกา
แต่แสงแดดนี่มันจะจ้ามากนะเพราะเขาจะติดกระจกสีฟ้านะครับ
3 นาที ความสะดวกสบายและความปลอดภัยของทุกท่านโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านทั้งในกระเป๋าด้านหน้าที่นั่งและชั้นวางของด้านบนให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องด้วยค่ะ
เพื่อกันแสง UV หรือแสงอัลตราไวโอเลตครับ นี่เครื่องบินก็จะ take นะครับ take แล้วก็
ทางสายการบินเอมิเรตส์ขอขอบพระคุณเป็นอย่าง
บินเข้าไป เพื่อจอดนะที่ เกตเวย์นะครับ แต่มันก็ต้องใช้เวลานะครับ เห็นว่าหลังคาของสนามบินดูไบเนี่ย จะเป็น โครงสร้างนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ของ สุวรรณภูมิเนี่ยก็จะเป็นผ้าใบนะครับผ้าใบ ของเขาจะ คุณภาพสูงกว่าครับ ตอนนี้ผู้โดยสารทุกคนก็เตรียมลง แต่ด้วยมัน จำนวนผู้โดยสารเยอะมากมันต้องใช้เวลานะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาที่ ภายในสนามบินนะครับ แล้วก็จะ ไป ที่ตม.ด่านแรกนะครับ แต่ เราก็ต้อง ไปหลายชั้นนะครับ เพราะว่ามันต้อง ไปที่รถไฟใต้ดินนะครับ เพื่อลอดไปยังอันนี้แล้วรถไฟใต้ดินของเขานะครับ ภายในสนามบินนะครับ แล้วก็ จากรถไฟใต้ดินตรงนี้นะครับ เราถึงจะออกไปที่ตม.ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น รถไฟใต้ดินนะครับ ภายในสนามบินนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาที่ตม.นะครับ ตม.ก็คนน้อยนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ มันตม.นี้นะครับตม.ของดูไบนี่คือใจดีนะครับ ก็ไม่ค่อยสอบถามอะไรมาก ไม่เหมือนบางประเทศ เช่นสิงคโปร์นี่คือยุ่งยากมากนะครับ สิงคโปร์ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะครับ ฝั่งยุโรปนี่ก็ ถามเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ที่เยอะที่สุดนะที่ผมเคยเจอคือที่ สิงคโปร์นะแต่ว่าถ้าเราบอกที่อยู่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร วันนี้เราก็ออกมาจากตม.นะครับ แล้วก็มาเจอกันที่